สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้คนใช้แรงงาน อยากโชคมันหมานร่ำๆรวยๆ ครับผม มื้อนี้ลุงอ้วนมาเยี่ยมยามพี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานเลี้ยงงัว ก็เลี้ยงควายพี่น้อง พี่ละทางบ้านโคกพัฒนา หมู่ 10 ซุมื้อพี่น้องเพิ่นออกมาอยู่ท่งอยู่ท่า บ้านไกลนา นาไกลบ้าน คือสิเป็นพี่น้องทางบ้านโคกพัฒนาแหละ ซ่อมเบิ่งนี่ ท่านถามบ้านเพิ่นอีกเด้พี่น้องเอ้ย มาขออนุญาตถ่ายทำเพิ่น คอกควาย เจ้าของเราก็บ่อยากเข้ากล้องหยังอะไรพุ้น <laughs> มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเกษตรพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงควายพร้อมกันเลย ขออนุญาตถ่ายทำควายน้อย ควายใหญ่เพิ่น โอ้ ควายบ้านๆ แต่ว่าก็เป็นตาฮักตาซังอยู่ พุ้นน่ะ <laughs> ผู้ตัวนี้เพิ่นออกแต่เหิงน้อยเนาะ ฮะ เอาติดไมค์น้อยให้แหน่ เจ้าของเพิ่นก็ได้ ได้พ่อคุ้มฝูงใส่แล้วครับ มาผสมนี่ พ่อพันธุ์ใส่
ไอ้อัน อยู่ที่นาควายเพิ่นนะ ใกล้วัดกุดมูลสวนนี่แหละ
จักโตก็ครับควายนี่
หกโต
หกโต โอ้ มีควายผู้น้อย เอาควายน้อยนี่มีแต่ควายผู้ตัวนี่
ยังว่า
<laughs> คือหมันเนี่ยว่าหมันควายผู้ตัวนี่
แต่ตัวผู้เบิด เพราะว่าลูกคนกับผู้เบิด
เลี้ยงมาจักปีแล้วครับนี่
เลี้ยง 2 ปีแล้ว
อ๋อ มันก็เลี้ยงได้ 2 ปีพี่น้อง
ที่แรกก็ซื้อนำอ่าวนั่นล่ะ
เออ
ซื้ออันสี่โต
เพิ่นมักเลี้ยงควาย
145,000
มักเลี้ยงควาย อยากได้หลาย อยากบ่มักเลี้ยงงัว
เห็นเพิ่นเลี้ยงหลายก็อยากได้เลี้ยงคือเพิ่นนั่นแหล้ว
อ๋อ เห็นช่วงควายกำลังราคาแพงติ
เออ
ซื้อมาหลายปานใดแล้วครับนี่
ซื้อมา 145,000
จักตัวละเริ่มแรกเลย 140,000
สี่ตัว
140,000 เหมือนหรือ 140,000
145,000
โอ้ แสดงว่านี่ซื้อช่วงราคาควายแพงอยู่คันว่าซั่น
แม่อันนั้น ตัวที่เฮียงกันอยู่ฝั่งนั่นน่ะ อันเพิ่นเอิ้น 80,000 นั่นน่ะ บ่ต่อจักบาทนั่น
เอ้ย เนี่ย แม่ใหญ่เนี่ย
แม่ใหญ่กับลูกสาวมันหั่นน่ะ
โอ้ เพิ่นมีลูกติดมา
เออ
โคมแม่ลูกวันเท่าไป
แม่น
80,000
80,000 นั่นน่ะ
บ่ต่อจักบาท
บ่
เออ มักหลาย
ซื้อนำอัน
<laughs>
พี่น้องเพิ่น
โอ้ งัวละ เพิ่นซื้อมาช่วงราคาควายแพงๆ พี่น้อง โคมแม่ลูกซื้อมา 80,000 ว่าซั่น มักหลาย บ่ต่อจักบาท ความสูงเพิ่นก็ประมาณ 130 บวกนี่ล่ะ 37 38 บวกนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ เนี่ย
เอานี่ เบิดละ
เพิ่นถามลุงอ้วนว่าคันสิขายได้ประมาณเท่าใดเพิ่นซุมื้อนี้ <laughs> โอ้ย ราคาควายพี่น้องเอ้ย เพิ่นซื้อมาหลักแสนเนาะ
ได้พออัน 50,000 บ่
140,000 เนาะ เราซื้อมา 145,000 อีกต่างหาก
เออ
บาดนี้มันก็สิ โอ้ ราคาก็สิมาไกลกันแท้กับเพิ่นซื้อมาพี่น้องเอ้ย
ผู้อยากเลี้ยงบ่อยู่
ผู้อยากเลี้ยงบ่อยู่ เพิ่นไปหาเงินอยู่ หา
ผู้บ่อยากเลี้ยงผัดได้อยู่
หาทุนอยู่
ผู้บ่อยากเลี้ยงผัดได้เลี้ยง
โอ้ ซื้อมาแพงอยู่ คันว่าซั่น 145,000
อีนี่
ฮะ
อีนี่อันซื้อ 35
ไส
เนี่ย แม่นี่
โคมแม่ลูกคือกันบ่
บ่ บ่ แต่ละโต แต่ว่าโตเถิก โตนั่นน่ะขายออก
ได้ขายไปจักตัวไปครับนี่
ขายไปตัวหนึ่ง
เออ ควายผู้วันเถาะ
แม่น
บัดนี้สิเปิดราคาขายบ่ล่ะบัดนี้
บ่
<laughs> บ่ได้เปิด
พ่อบ้านบ่ทันได้อนุญาต
มันสิไกลราคากันโพดกับราคาซื้อมาติ โอ้ย คันไม่เปิดราคาขายก็สิ แต่มันลุงอ้วนตีราคาให้อยู่นี่พี่น้องเอ้ย ตามไปหาเปิดราคาซื้อขายมาก็สิ อยู่ประมาณ 7-8 หมื่นนี่แหละพี่น้อง เนี่ย คันมองไปได้เด้เนี่ย
เพิ่นนั่นมาเบิ่งอยู่ เพิ่นว่าคันแม่นราคาแพงแต่กี้แม่นี่ก็ได้หลายหมื่นอยู่ ว่าซั่น แต่ว่าก็ฮู้ๆ เด้นี่บ่
มันบ่ตื่น แม่นอยู่ สิคุ้นสิเชื่องอยู่ ว่าแต่เก่านี่ควายนี่คันมาจั่งซี้มันสิตื่นพะวอพะแวเลยเด้ ตื่นกลิ่นตื่นเสียง อันนี้ถือว่าเพิ่นเชื่องเพิ่นนั่นอยู่นี่ เชื่องอยู่
นี่ว่าเที่ยงค่อยสิเอาออก สิเข้าเมือเฮ็ดบุญอันแจกข้าวซอยน้องชาย
โอ้ อยู่บ้านใดครับนี่
อยู่กุดแจบ
โอ้ พี่น้องครับ กุดแจบ
เออ ข้อยอยู่กุดแจบ
อ๋อ พี่น้องฮ้อนกุดแจบ
ออกมา
แต่ว่ามาอยู่ไฮ่อยู่นานี่ทางบ้านโคกพัฒนาพี่น้อง เพิ่นมาอยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่นทางบ้านโคกพัฒนาหมู่ 10 แต่ว่าเจ้าของแล้วแท้อยู่บ้านกุดแจบ เอาไปเบิ่งอันสวนผักเพิ่นก่อนพี่น้อง
สวน
ผักอีหยังคือเป็นโฟมจั่งซั่น อากลากจั่งซั่น
สวนผักก็เจ็บไปเบิดแล้ว
ไปขายไสล่ะ วางเฮ็ดวางหั่น
อันนั้น หลังอันนั่นเพิ่นก็มาซื้อกับที่
โอ้
แล้วก็ส่งร้านอัน อีหยังล่ะ เขาเอิ้นร้านอีหยังก็ฮู้
เพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นา
ส่งร้านพวกปิ้งย่างหั่นนะ
โอ้ หมูกระทะบ่
บ่ บ่ อีหยังอีกอันหนึ่งก็
เนื้อย่างบ่ หรือหยัง
เขาเอิ้นอีหยังอีกล่ะ
<laughs> โอ้ย ลุงอ้วนก็บ่ถนัดพี่น้องเอ้ย เอิ้นชื่อก็ได้ อันนี้ผักอีหยังครับนี่
อันนี้ขึ้นฉ่าย
โอ้
บ่ได้ใส่ใจ
ปลูกโดยบ่ได้ใส่ดินแม่นบ่เนี่ย
ตอนนี้ก็ล้างกล่องแล้ว
โอ้ อันอยู่นี่เป็นปุ๋ยบ่ครับนี่ โอ้ เป็นฮากเป็นหยังลงสิ
ปุ๋ยอยู่ในหั่น พุ้นล่ะ ช่วงสิลงนาจั่งค่อยสิลง
สิเริ่มใหม่แม่นบ่
แม่น
หมู่นี้ก็ขวมหมดแล้วบ่นี่
ช่วงผักแพงก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังมันอีก
ปลูกแต่ผักนี่อย่างเดียวบ่ครับ หรือจั่งใด
พวกอัน อิหยังล่ะ
โอ้
หอมอันนั้น หอมอัน
หอมเปรย์ หอมสะระแหน่ หยังก็มีตัวนี้แหม โอ้
นี่ลงไว้บ่ทันได้มาสนใจเพิ่นนี่ อยากลงกล่องแล้วล่ะ
มันพอได้อยู่บ่ครับ ปลูกผักอันนี้ขายนี่ จำหน่ายนี่
ได้อยู่ ได้อยู่ ถ้าเฮาเฮ็ดได้อันประจำ
เออ ปลูกผักลอยน้ำ
มันก็พอได้อันใช้น้ำมัน
โอ้ อยู่ ปุ๋ยนี่ก็ใส่ได้นี่ล่ะติ โอ้ โอ้ อันนี้มันบ่แม่นโฟมอันนั้นบ่นี่
ฟองน้ำ
ฟองน้ำ
ปลูกผักต่างหาก
โอ้โห
ปลูกล้างน้ำอันเฮ็ดปูนเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าเฮาปาดบ่เป็น ปาดช่องลงบ่เป็นนะ
อ๋อ มันก็หัดเฮ็ดบ่ครับ หรือจั่งใดนี่
แม่น หาก็หัดเฮ็ดหว่างเดือนตุลานี่นะ
หาฝึก หัวก็หัดเฮ็ด แต่ว่าก็ได้ขายพร้อม
นี่เด้ ซุมมัน
โอ้
ลงถิ่มไว้
โอ้ หลายตัวนี่แม่ มาเฮ็ดหลายตัวนี่แม่
นี่เด้ ซุมนี่ก็สิได้ขายไอ้เมษานี่ล่ะนี่ มีจักกล่องเฮ็ดไว้อยู่
เออ ผักลอยน้ำ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ในยูทูบก็ได้ แต่ว่าบ่ได้ค่อยได้เห็นอัน ไปเบิ่งแบบ
อันนั้น ครับ ได้เงินดีอยู่ แต่ว่าอัน แต่แถวบ้านเฮานี่เพิ่นบ่กินเป็นกิโล
เออ อันนี้เฮาขายเป็นกิโลซั่นบ่
คันเห็นเบิ่งในยูทูบเขาก็ขายโลละ 100 พู้นแหล้ว แต่เจ้าของนี่ขายสามกัว 20 บาท
มันได้ทุนไปแล้วครับ หรือจั่งใด
ได้อยู่
บ่ ได้ค่ากล่องโฟมคืนไปแล้ว
เฮาขายแพง
ค่าเมล็ดพันธุ์ ค่าเบี้ย อันเบี้ยพวกนี้เฮาอันนั้นเองบ่ เฮากล้าเองบ่
กล้าเอาเอง สั่งอันในมันอยู่นำอันเน็ต
ว่ามันซื้อต้นพันธุ์มาปลูกมาเพาะโลด
เอามาเพาะ
โอ้ เฮ็ดหลายอันหลายอย่างตัวนี้แหม
บักแตงก็เป็นหน่วยดีอยู่
เอ้า
บ่ทันได้
อันนั้นลืมเบิ่ง อันนี้มันค่าหมากแตงที่นี่ก็ได้
หมากแตง
โอ้ เก็บหมากไปแล้วพี่น้อง <laughs> เหลือแต่อันเคี้ย เหลือแต่อันเก่า
ทันได้เก็บได้เมี้ยน พุ้นละ บัดยามเฮ็ดพุ้นละค่อยสิได้มาไล่เก็บไล่เมี้ยน
สิเริ่มลงอีกตอนไหนล่ะนี่
ฮะ
สิเริ่มลงอีกตอนใด
ไอ้กลางเดือนเมษา
เออ กลางเดือนเมษา
ค่อยสิลง
โอ้ สะระแหน่ต้น
อันนี้ช่วงนี้ โอ้ บ่ลง ปล่อยถิ่มไว้นี่ล่ะ
คันเฮ็ดแท้ๆก็สิพอได้อยู่ได้กินนี่เนาะ ได้ขายพร้อมเนาะ
ได้อยู่
ได้จำหน่ายได้
คันไปอันตลาดนัดประจำก็ เฮาก็สิมีลูกค้าเพิ่มขึ้น อันนี้มันบ่ค่อยได้ไป มีแต่เพิ่น
โอ้ มันหมาคาบหนูมาคือหยัง คาบหมาน้อยโอ้
เกิบ
คาบเกิบ
เออ
โอ้ โอ้ สิปล่อยไปทางใดเนาะ ควายน้อยนี่
อันนี้ก็กำลังหัดเฮ็ดเห็ดเฟือง
ฮะ
บ่มี เบิดแล้ว
<laughs>
เบิดแล้ว เบิดกระเป๋า
อันนี้ปลูกเห็ดเฟืองบ่ครับนี่
อันนี้
มันคือปลูกง่ายแท้
ทดลองเห็ดเฟือง
ได้เก็บผลผลิตไปแล้วนี่
บ่ หาก็
มันก็ทดลองบ่
หาก็ตัดใยไป
เออ <laughs> ลูกชายบ่พาเฮ็ด โอ้ย ลูกชายกับแม่คนขยัน
ลอง
เฮ็ดเกษตรพี่น้องเอ้ย
ลองเฮ็ดเบิ่งมันเป็น
เออ เลี้ยงควายพร้อม แล้วถามเบิ่งราคาควายนำลาว ได้เปิดราคาขายบ่ซั่นดอก ลาวว่า
<laughs>
ก็จะขายดอก แต่ว่าพ่อบ้านบ่อยู่ว่าซั่น ผู้เพิ่นซื้อมา มันซื้อมาแพงโพด 145,000 เนาะ ป๊าดโธ่ ซื้อมาช่วงควายแพงบาดนี้ นี่ขายออกก็ขาย
ถ้าแม่นตอนนี้บักอันนี้มันสิอยู่ประมาณจักบาท
เฮ้ย
บักเถิกน้อย
เถิกน้อยอะ
เออ ฮอด 5,000 อยู่อะ
<laughs> โอ้ย ซ้อนราคางัวพี่น้องเอ้ย ราคาควายซุมื้อนี่ อันนี้ควายก็คือกัน งัวคือกัน อันเถิกน้อยนี่ก็เห็นเขาเจ้าซื้อขายกันอยู่หั่นประมาณ 5-6,000 นี่ล่ะ ส่ำนี่ล่ะ โอ้ แสดงว่าเจ้าของลาวก็รู้จักราคาควายอยู่พี่น้องเอ้ย ราคาควายปัจจุบัน
เลี้ยงก็เลี้ยงกัน
ไปนอนน้ำไสแล้วครับนี่ ควายเพิ่นมักนอนน้ำ
พุ้นล่ะ ทางใต้หม่องอันพาเพิ่นไปเลี้ยงพุ้นแหล้ว
สาเขาเจ้าก็ให้ลงอยู่บ่
บ่มีสา มันเป็นคลอง
เป็นคลอง
ธรรมชาติ
คลองสาธารณะ โอ้ ควายมันก็ดีแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นขี้เยี่ยวมันก็อยู่หม่องเดียว ท้อนให้กันไว้ ถ้าเป็นงัวเพิ่นบ่ได้แล้ว เรี่ยราดทั่วคอกเลย แม่นี่เพิ่นทับแล้วบ่ครับ นี่ผสมแล้วบ่
อันนี้ว่า
ครับ
ลูกหาก็ได้ 2 เดือน
โอ้ กว่า เพิ่นออกโตออกลูกใหม่บ่
บ่รู้ว่าอีกจักเดือนเพิ่นเซิงแล้วบัดนี้
ปกติก็
มันจักเดือน
คันมันสมบูรณ์ก็ 3 เดือน 4 เดือน 3 เดือน ปกติเพิ่น
ก็เบิ่งบ่เป็น
คันมันสมบูรณ์
เบิ่งบ่เป็นว่ายามอยาก เพิ่นอยาก
ควายอ้วน ควายสมบูรณ์ ประมาณนี้ล่ะ 3 เดือน
แต่ว่าก็อันซื้ออันนั้นมาให้กินนำอยู่
ครับ
อันอิหยังก็
โอ้ ซื้อเฟี้ยงก้อนพร้อมตัวนี้
ของเจ้า
ก้อนเท่าไหร่ครับนี่
ของเจ้าของอัดเอา ก้อนละ 16 บาท
โอ้ เฟี้ยงเขียวดีเว้ย พี่น้องทางบ้านกุดแจบครับ เพิ่นมาอยู่ไฮ่อยู่นา <coughs> บ่เลี้ยงควาย ซื้อควายช่วงราคาแพงพี่น้องเอ้ย แสน
ซื้อควายราคาแพงมาเลี้ยง
45,000 ว่าซั่น ลาวซื้อมา บัดนี้มันขายออก มันตกไกลกับราคาปัจจุบันโพด ลาวก็เลยบ่ทันจะขาย เพิ่นออกลูกแม่แพร่ลูกให้แล้ว เพิ่นทางไหนบ่ ควายน้อยเพิ่น <laughs> เพิ่นหมานแต่ควายผู้ ออกมาตัวใดก็เป็นแต่ควายผู้ โอ้ เอาเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เฮ็ดเกษตรผสมผสาน ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ได้ ผู้ใช้แรงงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แล้วร่ำไปรวยครับผม สวัสดีครับ เอา ขอบคุณหลายเด้อพี่น้องที่ให้ถ่ายทำก็ได้